แม้ว่าณเวลานี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าวันที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นวันไหนซึ่งตามข่าวเนี่ยก็คาดกันว่าน่าจะเป็นวันที่
ค่ะ
22 สิงหาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอทางท่านประธานวันนอร์นะว่าจะประกาศกันวันไหนแต่ว่า
กลับมาจากอินโดนีเซียค่ะ
แม้ว่าจะยังไม่ได้ชัดเจนนะว่าจะเลือกวันไหนและใครจะเป็นนายกที่แท้จริงแต่ทางพรรคเพื่อไทยตอนนี้ออกมาประกาศกร้าว
ค่ะ
ชัดเจนเลยว่าถ้าได้ จัดตั้งรัฐบาลเขาจะแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาเน้นไปที่เรื่องอะไรซึ่งถ้าใครติดตามในเพจ Facebook ของทางพรรคเพื่อไทยทั้ง Facebook เอ่ยทั้ง Twitter เอ่ยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา โพสต์ถี่มาก กระหน่ำโพสต์มาก
แน่นอน เพราะว่าเป็นไปตามตั้งแต่ตอนแถลงแล้วไงว่าสิ่งที่จะทำมี3เรื่องเนาะก็แก้รัฐธรรมนูญ
ใช่ ครับ
แล้วก็เรื่องการออกจากความขัดแย้งและเดินหน้าเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องอันนี้รู้สึกจะเป็นโพสต์ใน
ครับ ใช่
Facebook ตอนสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงเองนะ
ไม่กี่ต้องใช้คำว่าไม่กี่นาทีที่ผ่านมาใช่ใช่ใช่คือหลักๆเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือเพื่อไทยเขาว่าอย่างนั้นนะเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประชาชนนะครับนั่นก็คือถ้าหากได้รับการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้รับเลือกนายกนะครับจากทางเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะทำการพักหนี้เกษตรกร3ปีพักหนี้ทั้งต้นและดอกเพื่อเป็นการลดภาระและเปิดโอกาสใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำมาหากินพลิกฟื้นภาคเกษตรของไทยนะครับด้วยการนำหลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้แล้วก็มีการพักชำระหนี้
40กว่านาทีค่ะ
SME ที่ประสบปัญหาวิกฤตจากโควิด1ปีนะครับเรียกว่าทำเป็นคู่ขนานกันไปเลยนะครับกับการปรับโครงสร้างหนี้แบบเฉพาะเจาะจงพร้อมกับต่อยอดด้วยชุดนโยบายของพรรคอีกมากมายหลายนโยบายนะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่โพสต์กันนะครับนั่นก็คือเรื่องของปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือเตรียมที่จะปรับลดราคาพลังงาน
ค่ะ
น้ำมัน ไฟฟ้าและก๊าซ ย้ำตัวใหญ่ๆเลยว่าจะลดราคาทันที
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียกว่าตื่นตัวพอสมควรแต่เมื่อวานนะคะบอกว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลดิจิตอลวอลเล็ตคนละ
ทำทันที ครับ
10,000 บาทเดินหน้าทั่วไทย
ครับ
คุณอายุ16หรือยังคะคุณดิม
ผมเกินมาได้ประมาณ2ปีแล้ว
<laughs> โอเค
ผมว่าผมน่าจะต้องได้แล้วล่ะ
เขาบอกว่าคนไทยอายุ
ก็คือ
16 ปีขึ้นไปนะคะเตรียมเปิดกระเป๋าตังค์ดิจิทัลให้พร้อม
ครับ ครับ
จับจ่ายใช้สอยที่จำเป็นนะคะในการดำรงชีวิตกระจายรายได้สู่ชุมชนอันนี้เป็นนโยบายในตอนนั้นที่ก็เรียกว่าเป็นนโยบายหาเสียงหลักเลยนะคะ
ตอนแรกก็พอ ประกาศว่าก้าวไกลเป็นก็พับโครงการนี้ไปแล้วก็ความชัดเจนมันเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ตอนนี้ก็เรียกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็
ค่ะ
ถูกนำมาปัดฝุ่นเตรียมที่จะเดินหน้าใหม่แล้วก็โพสต์ล่าสุดของทางเพื่อไทยก็ยืนยันนะครับว่านโยบายหลักๆเลย
ค่ะ
ที่จะทำเป็นลำดับแรกก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยโพสต์ล่าสุดเนี่ยก็เห็นภาพหน้าของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยระบุว่าเพื่อไทยมีต้นทุนที่สูงและถือเป็นความรับผิดชอบที่ต้องช่วยกันนำพาความรักความสมานฉันท์ของคนทุกรุ่นรวบรวมเป็นกำลังของบ้านเมืองเพื่อฟื้นฟูประเทศในหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่เพื่อไทยเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ตอนนี้คนทั้งประเทศรอที่จะได้รับการแก้ไขเยียวยากันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ